แล้วก็เมนูวันนี้ที่แบบว่าเราจะมาได้รู้กันก็คือเมนูของ
สะอาดมาก
ขาปูอลาสก้า
ขาปูอลาสก้าเหรอครับได้มาจากที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ
อ๋อนำเข้ามาครับเป็นนำเข้ามาจากจากต่างประเทศ
นำเข้ามาจากสวนสัตว์มาก็ขาปูอลาสก้ามันก็ต้องมาจากอลาสก้าสิคะ
จริง จริงเหรอ จากสวนสัตว์เหรอเอาบ้าเนาะเดี๋ยวจะให้เอ่อเชฟตามเนี่ยช่วยสอนนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับเริ่ม
ยินดีครับเริ่มจากอ่าเราจะทำซอส
เริ่ม
ไม่ถามก่อนสิ Seigi อะเขาเคยทำกับข้าวหรือ
พริกไทยดำก่อน
อ่ะ
เปล่าเออ
เซกิทำกับข้าวเป็นไหม
ได้ ได้นิดหน่อยครับแต่ว่าผมไม่เคยทำแบบนี้ครับ
เป็นไหมครับ อ๋อ
แล้วมีมีมีเดี๋ยว
ไม่
ให้เซกิกับเอ่อเชฟตามเนี่ยลองทำกันเลยครับ
ครับผม
อ่าไม่ยากนะครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกก็คือเราก็เตรียมซอสพริกไทยดำก่อน
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ชุบแป้งมัน
เดี๋ยวชุบแป้งชุบ
แป้ง
เอาต้องชุบแป้ง
แป้ง
มัน
ก่อนเหรอ
หดตัวครับมันจะ
ไม่ให้เนื้อมันหดตัว
อ๋อไม่ให้เนื้อมันหดตัว
เป็นจ้ะ
ครับครับ
อ่าอ่าใส่
เป็นจ้ะเป็นสิ
เบาๆนะเนี่ยเหวี่ยงเหมือนซามูไรอโยธยาเลยอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเหรอครับ
ทำไว้
เอาเอาเลย
พี่พี่สั่งให้เซกิ
อันนี้คือเป็นขั้นตอนการทำอะไรแล้วคะเนี่ย
นี่คือจะหยอดผักให้มันเงางาม
พริก นั่นหอมใหญ่เหรอ
อ๋อ
มีหอมใหญ่มีมะเขือ
อ๋อ
อ๋อคือมาทอดนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
หลบด้วยนะคะ
เริ่มด้วยอะไรครับเซกิ
กระเทียม
ครับ
กระเทียมครับ
กระเทียมมาเซกิ
โอ้ย
เออโอ้โหแรงดีจริงๆเลยเซกิ
นี่คือน้ำซุปใช่ไหมคะ
โอ้ พริกไทยกลิ่นพริกไทยไง เออเออน่ากินละน่ากินละตั้งใจทำนะ
ระวังเขาเอาเขาเอาตะหลิวตีหน้านะ
โอ้บ้าที่ด้วยล่ะบ้าที่เหรอ
อะไรนะ
บ้าที่อ่ะบ้าที่
บาชีบาชี
โอ้โห
ใส่ได้
เอาถาดใส่ถาดเลยค่ะ
อ่า
ยังไง ร้อน ร้อน
ร้อนร้อนเหรออุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นค่อยๆทำนะเออเมื่อไหร่เราได้กินด้วยกันไง
ซามูไรอโยธยา ฉันว่าพอ พักเถอะ
เฮ้ย
ให้เชฟทำก็ได้นะ
โกซังโกซัง
โอเค อายุโอเค โอ้
ครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับครับอืมน่ากิน
เสร็จแล้วนี่ เก่งมาก
ไปไป